ก็2-3วันนี้แต่ว่า2-3วันนี้ก็มีข่าวร้ายเยอะนะ
ครับใช่
วันสองวันนี้ข่าวเสียข่าวไม่ค่อยดีข่าวร้ายทางด้านธุรกิจก็ข่าวร้าย
อืม ครับเออ
แล้วก็ทางด้าน เจ้าของกิจการที่คิดสั้นก็ นะครับใช่ไหมฮะที่บัวลองเล่าให้ฟัง
อืม ใช่
มีข่าวร้ายเกิดขึ้นครับ
โอ้โหอย่าง วันเนี้ยผมนั่งมอนิเตอร์ข่าวสแกนดูข่าวแล้วก็สะดุดกับข่าวชิ้นหนึ่งแบบ ช็อกอะว่า มีเถ้าแก่ร้านเฟอร์นิเจอร์กลางเมืองหาดใหญ่เนี่ยตัดสินใจปิดชีพตัวเองพร้อมกับภรรยานะครับ เหตุผลก็เพราะว่า ด้วยคนเป็นคนที่จิตใจดีสร้างบุญสร้างกุศลนะไปก่อหนี้ก่อสินเนี่ยไม่ได้มาเพื่อตัวเองนะมาเพื่อดูแลลูกน้องไม่ต้องการเอาลูกน้องออกจากงานน่ะก็ไปกู้หนี้ยืมสินสุดท้ายเนี่ยภาระหนี้สินมันก็คงแบบแบกท่วมจนกระทั่งสู้ต่อไม่ไหวก็เลยตัดสินใจปิดชีพตัวเองวันนี้เองนะครับที่หาดใหญ่
โอ้ครับ
เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆนะครับ
เราก็ไม่อยากให้เกิดอยู่
ซึ่งตรงเนี้ย ใช่ไหมคืออันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าไอ้กองทุนบ้าบอคอแตกที่อ้างว่าอุ้ม SME อุ้มคนตัวเล็กอุ้มคนที่มีปัญหาขาดสภาพคล่องเนี่ยมันไปไม่ถึงจริงๆไงนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่าง ที่สะท้อนให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีต้องการดูแลลูกน้องไม่ให้ตกระกำลำบากโดยแลกด้วยชีวิตของตัวเองอ่ะ อ่าฮะ
พี่บ๊วยพูดเรื่องนี้เนี่ยก็ถือโอกาสเอา
ครับ
แล้วก็ย้ำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะว่า
ครับ
ไอ้การเป็นหนี้เนี่ยเคสนี้เราอาจจะไม่ทราบข้อมูลเชิงลึก
อืม ครับ
เราไม่รู้ว่าเขามีปัจจัยอื่นกดดันมากน้อย
เออ ครับ
แต่ก็เป็นห่วงว่า ในภาวะที่หนี้สินกันเยอะแยะขนาดนี้เศรษฐกิจไม่ดีเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆแต่ว่ามีโอกาสก็อยากจะพูดผ่านรายการว่า
อืม ครับ เออ
การเป็นหนี้แบงก์เป็นหนี้อะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องการเป็นหนี้มันไม่ต้องแลกด้วยชีวิตนะครับ
อืม
การเป็นหนี้เนี่ยเราจะมีทรัพย์สินมีอะไร
ครับ
ธุรกิจเราจะพังพินาศไป
อืม
ทรัพย์สินจะถูกยึดถูกฟ้องขายทอดตลาด
ครับ
จะตามสืบทรัพย์จนไม่เหลือหลอเลยเนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นต้องตัดสินใจ
อ่า
ทำลายชีวิต
ครับ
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 ปล่อยให้มันล้มละลายไปเลยเนี่ยที่สุดเลยเนี่ย
อ่าฮะ เออ ครับ
ก็อีกแค่3 ปีมันก็กลับมาแล้ว
อ๋อเรียกว่าถ้าเกิดเข้ากระบวนการล้มละลายเรายอมที่จะกลายเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ย
เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ครับ
แล้วเหมือนกับจำศีลในสถานะเป็นบุคคลล้มละลาย3 ปีนี่ก็จะหายไปด้วยใช่ไหมครับอาจารย์สุรชัย
ก็ถือว่าล้มละลายเสร็จสิ้นไปก็เป็นบุคคลที่ไม่มี
อ่าฮะ
ทรัพย์สิน
เออ
มีแต่หนี้สินครับ
ครับ เออแล้วก็กลับมาค่อยๆฟื้นตัวเองใหม่
ล้มละลาย ตามกฎ ครับ แล้วก็ถึงเวลาก็จะมีการปลดออกจาก
อ่าฮะ ครับ
คดี ตามระยะเวลา
เออ
ซึ่งอันนี้ผมจะบอกว่าหลายท่านอาจจะแบบเครียดเราเข้าใจนะว่ามันมีความเครียดทางระหว่างทาง
ครับ อืม ครับ
บางคนอาจจะไม่เคยถูกฟ้องเลยในชีวิต
อืม
ไม่เคยขึ้นศาลเลยไม่เคยเจอหมายศาลเลยก็เครียด
ครับ
แต่บางคนก็อยู่ในโรงงานอยู่ในบ้านที่เอาไปจำนองไว้
อ่า
อยากจะเรียนว่าเดี๋ยววันหน้าโอกาสหน้าเราค่อยมาชำแหละกัน
ครับ
แต่อยากว่าไอ้เรื่องภาระหนี้สินกับแบงก์กับ
อืม อืม
บัตรเครดิตกับเรื่องหนี้บ้านหนี้รถหนี้อะไรพวกนี้
ครับ อืม
ที่สุดแล้วเนี่ยมันจะหมดไปก็ให้มันหมดไป
ครับอ่า
ที่สุดแล้วจะต้องฟ้องก็ฟ้องก็สู้กันไป
ครับเออ
แต่ไม่ต้องถึงขนาดต้องไปทำลายชีวิตตัวเอง
ครับก็เรียกว่าถ้าถอยจนกระทั่งหลังชนฝาแล้วเนี่ย
ครับ
สุดท้ายก็คือว่าเอาละเรายอมเป็นบุคคลล้มละลาย ขอ
ก็ศูนย์
ใช่ไหมก็คือ
นับศูนย์
ยอมที่จะไม่เหลืออะไรเลยเป็นบุคคลล้มละลาย3 ปีแล้วกลับมาสู้ใหม่ตราบที่ยังมีลมหายใจมีกำลังที่จะสู้กลับคืนมาได้
จะให้กำลังใจนะครับว่า
ฮะ
คนที่ถึงจุดนี้ก็ไม่ใช่มีไม่มีน้อยนะก็มีเยอะ
ครับ
ครับ
และที่สำคัญคือ
อือฮึ
มันไม่ต้องมาประกาศหรือสแตมป์ติดหน้าผากเราว่าเรา
อ่า ครับ
แต่ว่ามันมีข้อกฎหมายจำกัดเช่นเราไปทำนิติกรรมไม่ได้เราไปทำนู่นนี่นั่นไม่ได้เนี่ย
อืม อืม ครับ
แต่เรายังใช้ชีวิตปกติ
ใช่
ยังค้าขายได้
ใช่
ยังทำงานได้มีอาชีพอิสระได้
ครับ อืม ครับอือฮึ
ไปทำเกษตรได้
ครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาครับเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้
ก็คือ ใช่ ใช่ใช่ใช่อ่าฮะซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็น
ซึ่งเราเห็นตัวอย่าง ใช่นะ
มีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะนะครับ
ในอดีตเนี่ยกฎหมายเก่า10 ปีนะครับก็เขาก็ยังสู้กันอยู่กันไปเพราะว่าชีวิตเรา
ครับ อืม
ไม่สั้นขนาด ลอยไป
อ่าฮะ ครับครับ
แล้วบางคนกลับมารอบนี้ก็กลับมาในหลังจากคดีล้มละลายแล้วกลับมาเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ก็สร้างฐานะกลับมาได้ครับเพียงแต่ว่าใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นขอ บอกผ่านรายการวิงวอนว่า คนที่เป็นหนี้ทั้งหลายลูกหนี้ทั้งหลายเป็นหนี้เนี่ยไม่ถึงตายครับ
อือฮึ ครับ
เป็นหนี้เราสามารถแก้ไขปัญหาที่สุดแล้วก็คือศูนย์
อือฮึ อืม
ใช่
แล้วเราก็เริ่ม
ไม่มีติดลบ
ครับ
มานับหนึ่ง
อ่า
นะ
ครับอ๋ออาจารย์อารักษ์บอกไม่มีติดลบ
อาจารย์ช่วยแนะนำ
ไม่มีติดลบอะครับครับด้วยกฎหมายปัจจุบันวันนี้มันเอื้อให้เป็นศูนย์เท่านั้นครับ
เออ ก็คืออย่างมาก เออ ครับเออครับเศรษฐกิจอาจจะติดลบได้แต่ว่าหนี้ไม่มีติดลบใช่ไหมฮะอย่างมากก็คือศูนย์
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ยอมศูนย์แล้วก็เป็นบุคคลล้มละลายชั่วระยะเวลาหนึ่ง
ก็ reset เริ่มต้นใหม่ครับ
อ่าฮะ reset ตัวเองใหม่แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่
ใช่ ก็ set zero เราถือว่า set zero ไป
เออ set zero อ่าฮะ
zero
และ
ครับ
ถัดมาอีกประเด็นหนึ่งที่พี่บ๊วยพูดเนี่ยมันแทงใจมากเลยนะ
ครับ
เห็นด่ากองทุนอะไรทั้งหลายแหล่ใช่ไหม
เออฮะ
อืม
เนี่ยคือประเด็นว่า กองทุนมีเยอะแยะเลยเงินมีเยอะแยะเลยสินเชื่อ soft loan มีเป็นแสนแสนล้านเลย
ครับ อืม ครับ
แต่มันกลายเป็นว่ามีอย่างเดียวมันไม่จบ มัน
เออ
ไม่ทำงาน
อ่าฮะมันไม่หมุนไปอ่ะเงินมันไม่
ไม่ทำงาน
ก็ไม่
หมุนไป
ใช่ครับ
ฮะเออมันมีแต่น้ำลายหมุนไปอ่ะพ่นออกไปพ่นออกไปว่า
ซึ่ง
มีเงินนะมีเงินนะแต่เงินมันไม่หมุนไปอ่ะติดเงื่อนไขทุกที
มันยังไม่บินพี่บ๊วย
ครับ
ยังไม่บิน
วันนี้
เออเลยต้อง
ครับ
เราทราบข่าวว่าท่านนายกเราอะลุงตู่อะ
พ่นไว้ก่อน
ครับ
นะครับอุตส่าห์เดินสายไปคุยกับ
เออคุยกับสื่อ
อะไรนะคือที่
อ่าฮะครับอ่า
สื่อ
วันนี้โอ้โหเดินสายเป็น10เจ้าเนี่ย
ฮะ ครับ
อันเนี้ย ถ้าท่านมีโอกาสได้ยินนะครับ
อืม
พรุ่งนี้ไปเนี่ยท่านมอบหมายหรือว่าท่านกระซิบบอกสื่อแต่ละสำนักให้ทำหน้าที่ช่วยตรวจสอบติดตาม
ครับ อืม
กับบรรดานโยบายต่างๆที่ท่านเป็นนายกแล้วท่านอยู่หัวโต๊ะแล้วท่านอนุมัติไปแล้วอะ
อืม
ครับ
อย่าให้มันมีแต่มาตรการมีแต่นโยบายเต็มไปหมดเลยแล้วมันไม่สัมฤทธิ์ผลนะ
เออ เออ
ครับ
ครับอืมฮึอืม
แล้วรายงานสรุปส่งให้กับท่านนายกโดยตรงได้ไหม
ครับ เออมีช่องทางพิเศษไหมที่สื่อจะส่งสารตรงถึงนายกรัฐมนตรี
มีไหม ได้ไหมเอาแค่ว่าช่วยเป็นหูเป็นตาคอยติดตามว่ามาตรการนู่นนี่นั่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยที่ออกมาเนี่ย
อ่าฮะ ครับ อืม
มาตรการแจกเงิน
ครับ
5,000 มาตรการซอฟต์โลน
เออ ครับ
มาตรการหูสารพัดเนี่ย
อือฮึ
ถึงมือเกษตรกรจริงไหมประชาชนจริงไหมเนี่ยให้สื่อ
ครับ
คือสื่อทุกสำนักเนี่ยเขามี
เออ อ่าฮะ
ประจำกระทรวงอยู่แล้ว
ครับอ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดไปฟังแต่เฉพาะแถลงเป็นทางการ
อืม
นะครับไปฟังแต่เฉพาะ อธิบดีพูดรัฐมนตรีพูด
ครับ อือฮึ
ผมว่าท่านนายกอาจจะได้ไม่ได้ของจริง
ครับอ่าฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันสื่อทั้งหลายเนี่ยจะเอาข้อเท็จจริงแบบตรงไปตรงมามาลงข่าวเนี่ย
คือ ครับ
เวลานี้สื่อต่างๆก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงมาก
อือฮึ เออ
เขาลงไปเดี๋ยวก็ถูกถอนโฆษณาไปเขาก็อยู่ไม่ได้
ครับอ๋อ
<laughs> ผมพูดตรงๆ
ครับใช่ใช่ใช่
สื่อเนี่ยก็ต้องรักษาชีวิต
<laughs> พูดอะไรจริงเกินไปก็เดือดร้อนใช่ไหมครับ
สมมติไปแตะเรื่องการเงินสักขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
โอ้โหสถาบันการเงินที่เป็น
อืม
ลูกค้าลงโฆษณาเต็มไปหมดเลย
ครับ
เขาก็คงไม่กล้าไปแตะ
อ่าฮะ เออ ใช่ใช่
นั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านนายกเดินสายไปตามสื่อใหญ่ๆ10 ค่าย20ค่าย
ครับ อือฮึ
ท่านกระซิบให้สื่อทำหน้าที่ส่งตรวจสอบติดตามประเมิน ต่างๆแล้วส่งข้อมูลลับให้ท่านเนี่ยมันจะดีมากเลยนะพี่ปุ้ยครับอาจารย์
ครับ อ่าฮะ ใช่